จริงๆแล้วเนี่ยทำไมรัฐบาลต้องมาผลักภาระให้ประชาชนเพราะว่ารัฐบาลก็คือตัวแทนของประชาชนที่ประชาชนเลือกไปแล้ว ในเมื่อคุณเป็นตัวแทนประชาชนเนี่ยอะไรที่มันจะเป็นผลประโยชน์ของชาติและประชาชนที่แท้จริงเนี่ยคุณทำไมตัดสินใจไม่ได้
เพราะถ้าไปให้ทำประชามตินั่นเท่ากับว่าต้องเป็นต้องเป็นรัฐบาลใหม่แล้วนะถูกต้องไหมเพราะเราจะไปทำพร้อมกับการเลือกตั้งครั้งหน้า
เออ ครับ ครับ
อืม
อ่าแล้วเป็นรัฐบาลใหม่ที่ต้องเข้ามาไม่ว่าจะเลิกหรือไม่เลิก
ครับ ครับ
อืม
ก็เนี่ยผมถึงบอกนักการเมืองเนี่ยนะมันเอาแต่ประโยชน์ของพวกมันนะเห็นไหม แต่อะไรที่มันเป็นผลประโยชน์ของชาติและประชาชนที่ประชาชนเขามอบอำนาจแล้วว่าคุณต้องไปทำแทนประชาชน แต่พอถึงเวลาอะไรที่จะเสียคะแนนเสียงใช่ไหมฮะเสียผลประโยชน์ของพวกมันมันโยนกลับมาให้ประชาชน
อ่า
ไปเสี่ยงเอาเองมันถูกที่ไหนล่ะ
อืม
ฮะมันถูกที่ไหน
อ่าท่านกนกมองไงให้ให้ประชาชนตัดสินใจดีไหมเลิกเลิกหรือไม่เลิก
เว
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม
ก็ต้องไปดูว่าที่มาเวลาเริ่มเนี่ย
อืม
คุณถามประชาชนไหม
อืม
เวลาเอ็ม
ตอนทำเอ็ม
โอยูที่
โอยูมันเคยถามไหมนะ
เคยถามไหมล่ะ
อืม
<laughs> เริ่มยังไม่ถามจะยกเลิกจะมาให้
อืม
ถามประชาชนผมถามมาว่าประชาชน หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคนน่ะจะมีความรู้ ใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ดีขนาดไหน
อืม
และรัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะชี้แจงได้ไหม ได้ตลอดแม้แต่รัฐธรรมนูญที่จะออกมาใช่อะไรเนี่ยแต่ละครั้งออกมาเนี่ยก็ ส่งเอกสารบ้างอะไรบ้างอ่านทันอ่านไม่ทัน
อืม
นะครับ นี่คือปัญหาที่แท้จริงมองแล้วแบบว่าอย่างนี้เหมือนกับว่าผลักภาระ นะครับไม่ได้มีความรับผิดชอบเลย
อืม
ตั้งแต่เริ่มไป
คืออาจารย์บวรศักดิ์ก็บอกในในเวทีรัฐสภาเมื่อสักครู่บอกว่ามันต้องไปทำความรู้ทำให้ให้ประชาชนเข้าใจข้อมูลอ่ะใช่ไหมก่อนที่จะไปลงประชามติอ่ะ
ใช่ใช่ ครับ
คือแน่นอนว่าผลผลไม่ว่าจะออกมาอะไรเงี้ยแล้วแต่แต่ว่า ประชาชนควรจะเลือกโดยหรือว่าลงคะแนนโดยที่เขาเข้าใจว่าเฮ้ยควรจะมีหรือไม่ควรจะมีควรจะยกเลิกมันหรือไม่ควรยกเลิก
ไม่ง่าย ไม่ง่ายนะเพราะอะไร ฝ่ายที่อยากจะให้นะคง เอ็ม โอ ยู ไว้เขาก็ต้องไปรณรงค์เห็นไหม
อืม
ฝ่ายที่อยากให้ยกเลิกก็ต้องไปรณรงค์ให้ความรู้กับประชาชนสองฝ่ายเนี่ย ถามว่ารัฐบาลจะสนับสนุนยังไงเออ จะสนับสนุนงบประมาณให้อย่างเท่าเทียมกันไหม จะมีเวลานะครับให้ไปพูดใน ช่องทางในเวทีต่างๆในช่องสื่อของรัฐอย่างเท่าเทียมกันไหม
เวที อืม
เนี่ย นี่นี่ด้วยนะ
ครับ
ประเด็นแรก
อ่า
แล้วที่สำคัญอย่างที่พี่หนกพูดอะ เวลาที่พวกคุณเนี่ยนะไปมุบมิบแอบทำด้วยนะเงียบๆเลยนะไปเซ็น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ยกว่าประชาชนจะรู้ประชาชนต้องไปค้นคว้าเอาเองนะถึงได้รู้อ้าวตายแล้วเว้ยเฮ้ยปัญหาชายแดนมันมาจาก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เห็นไหมเวลาที่พวกนักการเมืองไปทำให้ประเทศชาติชิบหายเนี่ยไม่เคยมาถามประชาชน
ครับ